บัดนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเจ้านะครับที่บ้านแซะนะครับอ่า
ดินแดนน้ำใสผู้คนหัวใจเป็นสีชมพู
จะเป็นที่บ้านแซะส่วนมากก็จะ
เชิญท่านมาดู
ทำยาขึ้นนะครับเนาะทำยาขึ้นแล้วก็ จะมีส่วนหนึ่ง ที่ปลูกเกี่ยวกับ ลำยงลำไยนะครับนี่ นี่เป็นบรรยากาศยามเจ้าเลยนะครับเนาะสวนแล้วเดี๋ยวจะปะไปดูฝายนะครับเนาะ จากการที่ดูบรรยากาศตะวันละ อันนี้มาดูโกนผึ้งนะครับ
ออกกำลังกายรอบชายกวานลมเย็นพัดผ่านพายเรือ
อ๋อนี่เนาะ นะครับนี่โกนผึ้ง นี่โดนน้ำนะครับทะแล้วเนาะ โอ้นี่หันละนี่ขนาดอยู่กับดินนะครับ
มาแอวพะเยามาแล้วอยากมา
อันนี้มา
ก็อยากจะปิกติดใจเมื่อได้มา
อันนี้มาได้จัดการเรื่อง ดูแลเรื่องไซฟีโรโมนนะครับเนาะนี่ ขนาดวางมาได้นะครับ แสดงว่า พื้นที่ในบ้านแซ่นี่ใจได้เลยนะครับเนาะ นี่ วึงวังวึงวังเลย เดี๋ยวก่อนสงกรานต์หรือว่าช่วงสงกรานต์เดี๋ยวจะมาเอา ผึ้งนะครับ เนี่ย ที่บ้านแซะ ผึ้งตอนนั้นเขาก็ได้มาสอนไปนะครับได้ทำในเรื่องของการเลี้ยงผึ้งโพรงนะครับที่บ้านแซะก็หัน ใจโกนไม่นะครับ
อาหารก็ลำเชิญท่านมาดู
ครับเดี๋ยวก่อนมาเอานี่เป็นสภาพ
มาแอวพะเยามาแล้ว
นี่ นะครับ แต่แล้ววางจัดหลายครับหายไปหมดเลย นะครับหายไปเลยนะครับเนาะโมโหหายไป ตอนนี้เหลือสองรู้สึกจะวางไว้ประมาณห้านะครับ ห้าโกน อันนี้เป็นหญ้าจีหยอบนะครับนี่หญ้าจีหยอบ นะครับตอนนี้เหลืออยู่สองโกนนะครับเข้าหนึ่งโกนนะครับเนาะ
กับบรรยากาศอันงดงาม สุขทุกโมงยามน้ำตกภูซางและ
จะขึ้นเป็นไต้เป็นไต้นะครับนี่ครับเนาะ ถูกกฎหมายนะครับเป็นเสียภาษีนะครับเนาะ
ก็อยากจะปิกติดใจ
จะเป็นในส่วนของ
ทุกฤดูกาลธรรมชาติ
ยาขึ้นนะครับ โอ้โหพันเนี่ยครับเนาะนี่อันนี้เป็นเม็ด นะครับเม็ดของยาขึ้นนะครับ อันนี้ก็ได้เก็บผลผลิตเรียบร้อยแล้วได้ซอยเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ใจพื้นที่ก็ บ่เยอะแล้วก็ รอบๆก็จะปลูก ต้นไม้นะครับเนาะ ต้นไม้ที่จะเป็นต้นซักนะครับต้นซัก ต้นฟักปลูกผสมสูตรอูสูตรนานไว้นะครับตอนนี้มันมีไฟดึงมา ลุ่มให้หมดนะครับอันนี้เป็นต้นตะกูเห็นไหมครับนี่ ตะกูยักษ์นะครับเนาะ ถ้าแล้วกับปลูกแล้วก็ได้ตัดไปส่งไปที่ เวียดนามครับ คนเวียดนามเปิดมาเอานะครับเนาะก็เลยส่งไปนะครับเปิดขนไปเองนะครับเนาะ เดี๋ยวจะป้าไปดู ตีฝายนะครับยามเจ้านะครับเนาะ ฝายซบไซตีปัจจัย สมัยแต่ก่อนตอนนี้จะเป็น ฝาย ฝายไม้นะครับเนาะจดลักฝาย นะครับ นะครับ ตอนนี้เป็นห้ามเอาป่าห้ามเล่นนะครับเนาะตอนหน้านี่นะโอ้ป่านักขนาดเลย นะครับ เอามาดูนะครับโอ้ป่านักขนาดเลยครับ เนาะ ที่ได้ยินเสียงป่าเลยนะครับเนาะ นะครับอันนี้เป็นป่า สมัยแต่ก่อนแถวเนี้จะเป็นแหล่งนี่แล้วล่ะ กันสุรานะครับเนาะแถวเนี้ย ผ่านไปสามสี่สิบปีก็ เปลี่ยนไปเยอะนะครับเนาะ ตอนนี้น่าจะโดนในเรื่องของ น้ำท่วมขันแล้วนะครับนี่ยังได้ใจเป็น ใจไม่กังไว้นะครับเนาะ เล็กหายไปนะครับเนาะ สมัยแต่ก่อนตอนนี้ก็มีส่วนนะครับเนาะ มาหับจ้างนะครับ หับจ้าง แบกปูนนะครับดอกโอ้ป๋าดอก ใจขนาดเลย ดอกนะครับ พยายามเจ้านะครับเป็นบรรยากาศยามเจ้าตีบ้านแซะนะครับเนาะตอนนี้ เป็นแม่น้ำขวัญนะครับ ฝานหนักขนาดเลยนะครับ หันอยู่เลยแต่ นะครับ ตัวใหญ่มากเลยนะครับเนาะ อันนี้แถมฟังหนึ่งจะเป็นฝาย ซบซ้ายนะครับตีใจในส่วนของ ฝั่งบ้านตรงข้าวสารนะครับบ้านบอนบ้านเนี่ยนะครับอันนี้ยังเปิดมาได้ นี่ยังเป็นไม้อยู่นะครับเนาะ ฟังพวกเก่าที่การปลูก นี่เปิดมาได้คุดหลอกนะครับต้นหน้าอาจจะเป็น นี่น้อยนะครับเนาะ แต่ถ้าเป็นต้นไข่นะครับนี่ต้นไข่ สมัยแต่ก่อนแถวนี้จะต้นไข่เยอะมากเลยนะครับเนาะ นี่เป็นเศษปูนนะครับเนาะ ครับ เจ้านี่ก็ได้ปลามาดูที่ บ้านแซะนะครับอันนี้จะเป็นแปะนะครับเนาะรู้สึกว่าจะเจ้าประมาณหลังละร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะดึงไปพูดนะนะครับถ้า ถ้าสมมติไข่ตีมาเอวนะครับเนาะ ก่อนไปตีหัวมันนะครับเนาะแล้วกับปล่อยลงมาน้ำสะอาดนะครับ ตั้งบนมันเป็นฝายนะครับบนมันนะฝาย ฝายซบซ้ายนะครับเนาะ นี่เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับแรกที่เปิดจัดนะครับเนาะคงจะ พัฒนา สักปีหน้าพอดีกำลังมาเอวบ้านตัวเก่านะครับเนาะนี่ นะครับ เนี่ยน้อยเดียวนะครับ บอกที่หลังนะครับ